เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวนุชนาถ ชุมพลวงศ์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ อายุราชการ 6 ปี ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ วันนี้ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ การจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่อยู่ในระดับต่ำ อาจเป็นเพราะธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่มีความซับซ้อน ยากต่อการทำความเข้าใจ เนื้อหามักมีความเป็นนามธรรม หากนักเรียนขาดทักษะในการคิดคำนวณก็จะไม่สามารถเรียนได้อย่างเข้าใจ ส่งผลให้นักเรียนขาดความสนใจ และขาดความตั้งใจในการเรียน เนื้อหาเรื่องอัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละ เป็นเนื้อหาที่มีความซับซ้อน และมีความเป็นนามธรรม เช่นเดียวกับเนื้อหาอื่นๆ อีกทั้งยังต้องใช้ทักษะในการคิดคำนวณ ทักษะการแก้ปัญหา จึงจะสามารถเรียนรู้เรื่องอัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละได้ เหตุผลที่ดิฉันต้องการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเรื่องอัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละนั้น เพราะในปีที่ผ่านมา ในการทดสอบขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนมีผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ที่ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศมาก โดยสาระที่นักเรียนมีคะแนนต่ำที่สุด และควรเร่งพัฒนาคือ สาระที่ 1 จำนวนและพีชคณิต มาตรฐานข้อ 1.1 ดิฉันจึงสนใจที่พัฒนาสาระและมาตรฐานนี้ และตัวชี้วัดที่ต้องการพัฒนาการเรียนการสอนในครั้งนี้คือ ข้อ 1.1 ม.1/3 เข้าใจและประยุกต์ใช้อัตราส่วน สัดส่วน ร้อยละ ในการแก้ปัญหาและปัญหาชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นตัวชี้วัดในเรื่องอัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เนื้อหาที่ดิฉันต้องการจัดการเรียนรู้คือ เรื่อง อัตราส่วนที่เท่ากัน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอัตราส่วนที่เท่ากัน สามารถเขียนแสดงการหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ นักเรียนสามารถตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนที่กำหนดให้ได้ และสามารถเขียนแสดงขั้นตอนการหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ได้ และสมรรถนะสำคัญของนักเรียนคือ ความสามารถในการคิด เป็นการฝึกให้นักเรียนได้คิดคำนวณหาคำตอบ ความสามารถในการสื่อสาร เป็นการที่นักเรียนได้ทำงานเป็นกลุ่ม การทำงานร่วมกัน ได้สื่อสารซึ่งกันและกัน ความสามารถในการแก้ปัญหา นักเรียนได้ร่วมกันแก้ปัญหา เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบ ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ใช้รูปแบบการสอนแบบ Concept Based Teaching การจัดการเรียนรู้โดยการใช้ความคิดร่วมยอดเป็นฐาน โดยเป็นการจัดการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นการจัดการเรียนการสอนที่นำพาผู้เรียนเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ มีทักษะและเกิดความคิดรวบยอด ผลจากการเรียนการสอนในลักษณะนี้จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และมีทักษะในการคิดหาความคิดรวบยอด ซึ่งเป็นทักษะสำคัญติดตัวผู้เรียนไปตลอดชีวิต รูปแบบการสอนแบบ Concept Based Teaching มีขั้นตอนการสอน 4 ขั้นตอนคือ 1. ขั้นการใช้ความรู้เดิมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ 2. ขั้นรู้ 3. ขั้นเข้าใจ 4. ขั้นลงมือทำ โดยขั้นนำเข้าสู่บทเรียน คือการใช้ความรู้เดิมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ เป็นการให้นักเรียนทบทวนความรู้เดิมจากคาบเรียนที่ผ่านมา โดยใช้คำถามกระตุ้นความคิดเกี่ยวกับอัตราส่วน โดยใช้สื่อ PowerPoint เป็นสื่อในการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้ ขั้นสอน คือขั้นรู้ ขั้นเข้าใจ และขั้นลงมือทำ โดยให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองจากใบความรู้ แล้วร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้กันกับเพื่อน โดยมีครูเป็นผู้ชี้แนะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาอัตราส่วนที่เท่ากัน โดยใช้หลักการคูณและหลักการหาร จากนั้นครูให้นักเรียนจัดกลุ่มกันทำใบกิจกรรม แล้วส่งตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยมีครูและนักเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง พร้อมให้ผลย้อนกลับการนำเสนอหน้าชั้นเรียน เหตุผลที่ได้จัดกลุ่มนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม ได้รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น การรับฟังความคิดผู้อื่น ได้ร่วมกันแก้ปัญหา ลงมือปฏิบัติ ซึ่งผลให้นักเรียนมีทักษะการสื่อสาร ขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้เรียนมา พร้อมทั้งร่วมกันบอกประโยชน์การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับการวัดและประเมินผลด้านความรู้ นักเรียนต้องผ่านเกณฑ์60%จึงจะผ่านเกณฑ์ ด้านทักษะกระบวนการและด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนต้องมีระดับคุณภาพดี จึงจะผ่านเกณฑ์ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ผลการประเมินด้านความรู้ นักเรียนมีผลการประเมิน80%ด้านทักษะกระบวนการอยู่ในระดับดี 100 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีร้อยละ 100 ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ